สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดและนครราชสีมาค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะว่าเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก พฤษภาคมค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเฮานำเด้อค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน